Rotate พี่ rotate rotate smoke
They're blind with fear.
Smoke บน
Satisfying.
One enemy remaining. Flawless.
สวย รอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Try again.
อะไรนะ
เฮ้ยสวย
เออมาจาก
ประตูตรงประตูคนนึง
ผมผมดูประตูอยู่ผมผมประตูอยู่ สวย
So close.
เปลี่ยนมุมด่วน
One enemy remaining.
ในซ้ายในซ้าย
ด้านล่างด้านล่าง
Catch them.
เลยโลโล
สวยเชี่ยพี่ผมขอโทษจริง
ถ้าถ้าเต้พูด
ผมรถเหลือแค่เดียวนะพี่
พี่พี่ไม่จำเป็นต้อง
ไอ้เหี้ยปิงไอ้เหี้ย
เข้าใจปะถ้าเต้พูดพี่ไม่จำเป็น
พี่
จะกลับไปเล่น
One enemy remaining. Last player.
ผมสมมติจังหวัดแรกน่าจะง่ายกว่า
Bring them down.
ผมสมมติแล้วพี่ขึ้นเลย
พี่ดูซ้ายพี่ดู
ฉลาดว่ะแม่งวิ่งตามสายไปคอยดูว่าโคตรไกลอ่ะ
เออ
So much further.
Oh,
Elite.
บอสต้องอยู่นี่บอสต้องอยู่นี่
เชี่ยโทษว่ะพี่
ก็ว่าอยู่ที่ทำไมโอเมนแม่ง
thirty seconds left.
You will not kill my
Last player standing.
มิด
Bring them down. Reloading.
ล็อกเอง
Reloading. Your tactics
สวย
สวยมาก
เซนระวังทุบ
นี่ทูบีพี่
ตรงที่เซนข้างหน้ากับตรงหน้า
ใช่
Last enemy taken out.
เออมุมโคตรเก่ง
เย้ย
Spike down A.
สวย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วสกายฮิวเราเลือดเต็มแล้วแล้วเตะก็กดฮิว
Good attempt. Here.
ไปเล่นออฟกินอ่ะเออว่ะบอสไม่ได้มาเล่นเมื่อวานนี่ว่ะใช่ปะ
ใช่
ที่เราบ่นที่ที่เราบ่นเป็นเรื่องนั้น
One enemy remaining.
โอ้หน่อย
โอเคผมจำเป็น
มีฮิวไหมมีฮิวไหมเศษเศษมีฮิวไหม
ไม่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 สวยแล้วข้างบนย้ายย้ายขึ้นไปย้ายขึ้นไปไอ้เหี้ยเราก็รู้
ขวาขวาซ้าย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 
สวยเสร็จสวยเสร็จสวย
Opponent killed. Enemy spotted A.
สวยสวย
Got him. Unavoidable. Blinded.
อุ้ย
Four.
มาท้ายดาวห้องน้
ยิบเออ
ำสวย
ห้อง
เวลาเล่นได้
สวย
สวย
aggressive จัดจัด
วิ่ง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 ไปติเลยก็ได้วิ่งไปติวิ่งไปติวิ่งไปติ
ผมผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งไปเสิร์ฟเลยนะพี่
Reload.
ใจมาก
โอ้ห้องน้ำวัน
One enemy remaining.
โอ้
No more charges left.
สู้ๆทุกคน อยู่ตรงนั้นเยอะมาก
เฮียปืนปืนระยะไกลปืนนี่นี่ระยะไกลมันกระจอกจังวะสัสกูยิงไปหลายเม็ด
Cage triggered.
Reloading.
มันจะ
โอ้ลูกของเข้าหน้ากูเลย
Foolish. Here.
ในห้องน้
ประตูประตูประตูไม้ประตูไม้ประตูไม้
กูกะไว้แล้ว
กูทำให้เมียภูมิใจ
One enemy remaining.
โอ้กัก
One enemy remaining.
Toxin screen down. Dead fool.
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
Last player standing.
One down.
คือมันไม่เห็นนะจริงๆอ่ะ
นี่คุณเต้คุณไม่ได้เข้ามากับผมหรอครับ
One enemy remaining.
Three down.
ำอืมเรียบร้อยกระโดด
สลันเลยสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลย
Screen down. Enemy down.
ทำไมมัน
เออมันชุบจากวิ่งไม่โดน
อู้อู้อู้
Copy kill.
เจ็ด ขี้
One enemy remaining.
มาเป็นไรเราต้องตายกันได้ไง
เหตุผลมันนาน
One enemy remaining.